แบบถ้าผู้ชายเดินมาก็แบบ อุ้ยหยิบของอุ้ยหยิบของแต่ว่าเปล่าโชว์เอวค่ะ เราก็ใช้กระเป๋าผ้าค่ะ
ผ้าอะไรฮะ
ผ้าดาค่ะ พอถอดอันนี้ปุ๊บปั๊บว่ายน้ำได้เลย
มา drink โต๊ะผมไหมครับผม เอาจริงถ้ากูเป็นผู้ชายนะช็อตเมื่อกี้มึงกิน กูไม่อยากกินกับมึงแล้วมึงดูขี้เมาสัสๆอะ เออพร้อม
พร้อม สวัสดีค่ะ Gracebuchita นะคะวันนี้สงสัยละสิฉันจะมาทำอะไรที่นี่ไปถ่ายรายการเสือคู่นะแบบเขาเห็นว่าเราสวยมากเขาก็เลยเชิญชวนกราบกรานกอดเข่ามาให้ทำรายการในช่อง 4 Million หน่อยนะก็เลยแบบเล่นตัวนิดนึงแต่ก็มาชื่อว่ารายการ Make It Grace ค่ะแค่ชื่อก็สวยแล้วบอกเลย
มันแปลว่าอะไร Make it Grace
Make It Grace คือ
วิธีการทำองุ่นนะดิ
Make it Grace ค่ะไม่ใช่ Grape คือเกรซอะชอบแต่งตัวถ้าดูใน IG ก็คือแต่งตัวแบบจัดจ้านเวอร์วังก็เลยอยากทำรายการแบบเกี่ยวกับผู้หญิงแบบทั่วจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวแต่งหน้าเรื่องความสวยความงามที่มีสาระไม่ว่าจะเป็นสาระแนหรือสาระเลวเลือกเอา
มึงสิสาระเลว
มึงสิสาระเลว EP แรกก็ต้องมากับแบบลุคปังๆที่แบบว่าเดินแล้วผู้ชายแบบ
เขาจะดูมึงหรือเปล่า
อย่างเงี้ยเขาดูไม่กูสวยกูก็แปลกแหละสักอย่างนึงอะ
ก็คือผู้หญิงดูได้ผู้ชายก็ดูได้
ใช่ผู้หญิงก็ดูได้ผู้ชายก็ดูได้เพราะว่าแบบมันตลกด้วยแล้วก็มีสาระด้วยแต่ละคนก็หุ่นไม่เหมือนกันแล้วก็สไตล์ไม่เหมือนกันแต่ทุกอย่างที่เกดเอามาเนี่ยมันก็แบบเอาไป adapt ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
บอกเขาก่อนเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าพิธีกรรายการเนี้ยคนดูเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าแบบเราส่วนสูงน้ำหนักอะไรเท่าไหร่
ได้ค่ะบอกได้เลยแบบสัดส่วนทั่วร่างกาย เกสสูง170ค่ะน้ำหนัก49เหมือนแนะนำตัวไป cast งานเลยอะ อก32เอว23สะโพก35ค่ะ
นั่นปักนั่นปัก
บอกเลยว่าปัก แต่ว่าไว้ EP ต่างๆก็อาจจะเอาแบบผู้หญิงหลายๆหุ่นมาอะไรวะ
เชิญมาในรายการ
เชิญมาในรายการมันเหมือนแบบมีอะไรมาค้ำคออยู่อะ
อ๋อมาครับเอาอีกกึ๊บไหมทำคอ
อีกก็เหรอ วันนี้เกจะมากับ5ลุคปังๆที่ผู้ชายต้องเหลียวหลัง
เดี๋ยวไปไหนรูเฟรมรูเฟรม
อ่ะลุคแรกก็คือตั้งแต่ตื่นนอนค่ะตื่นมาก็นึกถึงผู้ชายเลยอะเราต้องใส่แบบเพิ่งตื่นนอนอะแบบใส่ sweatpants แล้วก็แบบเสื้อตัวเล็กๆเสื้อหมาแบบทำให้ดูตัวเล็กตัวน้อยนึกออกปะแล้วก็อาจจะแบบว่าใส่รองเท้าแตะ ชิลๆดูแบบเพิ่งตื่นนอนจริงๆไม่ได้ตั้งใจ แต่ตั้งใจ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะคะว่ามันปังขนาดไหน
เอาสิ
คือช่วงเนี้ยจะบอกว่าสีที่ผู้หญิงเขากำลังอินอ่ะคือสีครีมสีออกโทน earth tone อะไรอย่างเงี้ยสีครีมสีน้ำตาลกระเป๋าก็คือสีแบบโทนเดียวกันซึ่งกระเป๋าผ้าเนี่ยเวลาเราใช้อ่ะมันจะทำให้เราดูชิลขึ้นดูแบบสบายๆออกไปจ่ายตลาดแบบถ้าผู้ชายเดินมาก็แบบ
อ๋อเหรอ
อุ้ยหยิบของอุ้ยหยิบของแต่ว่าเปล่าโชว์เอวค่ะ เพราะการยกแขนนิดนึงอ่ะมันทำให้ดูแบบเอวยาวขึ้นนิดนึงเว้ยแล้วก็ใส่สบายมากด้วยเอาจริงอ่ะแล้วเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วลุคต่อไปเดินห้างค่ะต้องเปลี่ยนมาเป็นกางเกงยีนส์ที่ใส่แล้วแบบก็ยังชิลแต่ว่าแบบมีความแซ่บขึ้นมาแล้วก็มีความแบบ
ผ่าหลัง
เราจะใส่ข้างอันนี้ข้างหน้าหรือว่า
เสื้อครอป
แล้วก็อาจจะแบบว่าใส่ส้นสูงปังๆ
ไปกระโดดหนึ่งที โอ้ยเหมือน
เป็นไงล่ะลุคนี้
เอาเท้าเปล่าเหรอ
โอ้โห
แต่ว่ายังไม่ได้ใส่รองเท้านะคะบอกเลยว่าเงินตัวเองทั้งนั้นอะที่เอามาสไตลิสต์ก็ไม่จ้างกู ไม่เคยใส่เลยด้วย
เอาไม่เคยใส่เหรอ
<laughs> ของใหม่แต่คู่นี้คือแบบจะบอกว่ามันสวยนะแต่มันเจ็บมากแต่ว่ามันคุ้มอะถ่ายรูปปังๆไหนดูซิเป็นไงคะคือชุดนี้เวลาเดินเดินธรรมดามันอาจจะโป๊ไปนิดนึงแล้วก็อาจจะเอาเสื้อคลุมไปด้วยอะไรแบบนี้เสื้อคลุมสีขาวแบบ
ดีละ
ตัว oversize อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะก็ไม่โป๊แล้วคือเดี๋ยวนี้คนเขาเอาไปถ่ายรูปอยู่แล้วอะหลายๆชุดที่เกถ่ายรูปลง IG อะบางทีมันก็โป๊อะเราก็เอาเสื้อคลุมไปใส่เวลาถ่ายรูปก็แค่ถอดแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเกเป็นคนเอาเสื้อคลุมไปตลอดเพราะว่าบางชุดมันก็ใส่จริงไม่ได้อะ
ตอนมึงไปกับกูอะไม่เห็นเอาเสื้อคลุมไปเลย
ก็กูจะโชว์มึงไงคะ
อุ้ย
หลงเสน่ห์กูหรือยังล่ะ
ถามสักคำไหมว่ากูอยากดูไหม
จริงๆแล้วทรงกางเกงอ่ะมันช่วยให้หุ่นเราอ่ะดีขึ้นเยอะได้เลยนะถ้าแบบเราใส่ถูกอ่ะหุ่นทุกทรงอ่ะสวยหมดแต่ว่าแค่ใส่ให้มันแบบเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยสีก็ยังคือคุมว่าเป็นครีมอยู่คือถ้าเกิดว่ามีสีหนึ่งและโดดขึ้นมาคือสียีนสีอื่นก็เลยคุมเป็นครีมขาวแล้วก็ขาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบสบายตานิดนึง
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าไม่ใช่ส้นสูงเป็นผ้าใบล่ะ
อ่ะก็ถ้าเป็นผ้าใบก็ได้ คืออันเนี้ยคือเห็นว่าเวลาพอเกมไม่ได้ใส่ส้นสูงแล้วอะมันลากพื้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดใส่เป็นผ้าใบก็ได้อยู่นะอันนี้ใส่เป็น Air Force
อ๋อแต่ก็ควรจะ match เป็นรองเท้าขาว
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรองเท้าดำปุ๊บคือในตัวเราไม่มีสีดำเลยอะมันก็จะแบบแปลกนิดนึงได้อยู่ ก็เราใส่เสื้อตัวเล็กๆมาเยอะแล้วลุคที่ 3 จะเป็นลุคเสื้อตัวโคร่งบ้างค่ะแบบ oversize ก็ match มากับลุคนี้ก็คือจะเป็นอันนี้เป็นกระโปรงสั้นนะ แต่ว่ามันจะเป็นกระโปรงกางเกงข้างในอ่ะเนี่ย
เออ
ซึ่งแบบเราจะ อ้าขาหรือเราจะยกขามันก็ยังแบบปลอดภัยอ่ะปะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ ลุคแบบอยู่เกาหลีอะค่ะแบบอยู่โซ
โซจู
โซจู ก็คือวันนี้นะคะมาในลุคแบบเกาหลีนิดนึงแบบใส่สเวตเตอร์ตัวโคร่งๆใส่สบายเวอร์แล้วก็กระโปรงเสมอ
อ่าฮะ
เสมอฮี เราใส่กระโปรงแบบนี่ไงเนี่ยมันเป็นกางเกงข้างใน
เหรอ มันเป็นกางเกงรวมกระโปรง
เป็นกระเปง แล้วก็ใช้กระเป๋าผ้าค่ะ
ผ้าอะไรฮะ
ผ้าดาค่ะ ผ้าดา ตอนนี้คือเราปิดบนค่ะแล้วเปิดล่างแทน
อืม
เวลาถ่ายรูปก็อาจจะแบบ โชว์ขา แล้วก็อาจจะผูกผมเพราะว่าเสื้อมันปิดคอแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยผมใช่ไหมเกสผมสั้นเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้ดูคอสั้นนิดนึงก็เลยแบบผูกผมเปิดไปเลยดูแบบสดใสดูเด็กลงแบบผู้จะเหลียวอย่างนี้อย่างนี้
นะ
<laughs> ถ้าผู้เหลียวอย่างนั้นเราก็เขย่งให้เขาเลยค่ะเขย่งสู้ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เราปิดให้เขาสิเออ
แล้วก็แบบใส่รองเท้าข้อสูงเพราะว่าแบบมันเห็นขาเยอะแล้วเราก็ใส่ข้อสูงได้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใส่ข้อสูงบางทีอ่ะมันอาจทำให้เราขาดูตันได้อ่ะถ้าเกิดว่ากางเกงมันอยู่ประมาณเนี้ย
เออจริง
นึกออกไหม จริงๆใส่กับเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ก็น่ารักเหมือนกันใส่เป็นอันนี้ใช่ไหมแล้วก็แงบ ข้างหน้าแล้วปล่อยข้างหลังก็น่ารักคือจริงๆแล้วกระโปรงสั้นแบบเนี้ยมันใส่กับเสื้อตัวแบบ oversize อะน่ารักมากถ้าเกิดใส่กับชุดที่มันเป็นเสื้อกล้ามหรืออะไรเงี้ยมันจะดูโป๊ไปมากเลยอะคือจริงๆใช้ถุงผ้าก็ได้ก็เหมือนแบบไปเรียนอะเอาจริงอะชุดไปเรียนยังได้เลยใส่หมวกก็ได้
เออ
เห็นไหม ดูสปอร์ตขึ้นไหม
เออสปอร์ตตีเทนนิสตีเทนนิสโอ้ปะ
มาที่ลุคต่อไปก็คือจะเป็นลุคที่ดูทางการขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังคงความแซ่บค่ะเพราะข้างในสั้นมากแต่ว่าข้างนอกจะใส่เป็นแบบเหมือนสูท oversize ลุคแบบ สาวออฟฟิศแบบแซ่บๆไม่รู้จะใส่ไปออฟฟิศได้ป่ะนะเพราะมันสั้นนิดนึง มาเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นลุคสาวทำงานแบบแซ่บๆค่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
เซ่ นี่เป็นไงลุคนี้ลุคแบบอยู่อังกฤษอ่ะ England London รองเท้าก็คือจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าโลเฟอร์แล้วก็ใส่กับถุงเท้าข้อยาวนิดนึงเพราะกางเกงมันสั้นเสมอนิดนึงนึกออกไหมคือจริงๆแล้วชุดข้างในอ่ะมันโปมากนะถ้าเกิดไม่ใส่เสื้อสูทอันนี้คือเป็นสูทที่เป็นโอเวอร์นะจะเห็นว่าไหล่มันแบบใหญ่มากแต่ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันแบบนี้เลยอ่ะมันเห็นนะว่าใส่สั้นมากอ่ะแต่ว่ามันปิด เห็นปะเสื้อมันลงมาปิดถึงข้างๆอ่ะมันเห็นแค่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ดูโปมากไงแต่ถ้ามันอย่างเงี้ยโปมากคือเวลาเราถ้าเราถ่ายรูปใช่ไหมถ้าปิดอย่างนี้ไม่ค่อยสวยเราก็แบบเปิดอย่างนี้
อ่า
เนี่ยเปิดอย่างนี้อะ
โชว์ส้นทรงหน่อย
นี่อะกล้าโพส
เห็นองเห็นเอวหน่อย
เห็นเอวนิดนึงข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่ปล่อยผมหมดเพราะว่าเสื้อมันติดคอเนี่ยเก๊จะเป็นคนที่แบบซีเรียสเรื่องคอดูสั้นมากเลยอ่ะก็เลยเอาแว่นมาคาด ให้มันดูแบบเปิดหน้าเข้าไปนิดนึงให้มันดูแบบโล่งๆหน่อยแล้วก็พอเสื้อมันตัวใหญ่โคร่งมากใช่ไหมก็จะพับแขนขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่พับแขนนะเดี๋ยวทำให้ดูเหมือนเอาเสื้อพ่อมาใส่ <laughs> เห็นปะ
อ่า
มันจะดูแบบเหมือนเอาเสื้อพ่อมาใส่เราก็เลยพับแขนให้มันดูแบบเห็นความยาวของแขนนิดนึง
แต่ชุดนี้ความพิเศษของมันคือมึงสามารถไปว่ายน้ำได้เลย
พอถอดอันนี้ปุ๊บปั๊บว่ายน้ำได้เลยแต่ว่าพอใส่ทุกอย่างก็ ไปห้องสมุดกัน ชุดนี้คือพลางมากเลยนะเอาจริงอะแบบใส่ได้ทุกหุ่นเลยอะคนอาจจะคิดว่าแบบฉันต้องใส่เสื้อรัดรูปอย่างเดียวเพื่อให้ดูผอมให้ดูเพรียวแต่จริงๆเปล่านะจริงๆเสื้อ oversize อะมันทำให้เราดูผอมเว้ยเราเดินทางมาถึงตอนกลางคืนที่เราจะต้องไปออกล่าค่ะ บอกเลยว่ามันต้องตัวจิ๋วตัวเล็กมาเราจะปิดตื้อกันค่ะ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ เราจะเปิดบนเปิดล่างก็ไม่มีใครว่าค่ะบอกเลยไม่เหลียวให้มันรู้ไปสิเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะไปอย่างเสือ
กับยังหมา
กลับอย่างหมา
ประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงของทุกคนบอกเลยชุดนี้ก็คือเป็นเดรสดำคือเดรสดำยังไงก็รอดอะนึกออกปะเราอาจจะไม่ต้องใส่สั้นขนาดนี้ก็ได้อะจริงๆถ้าเดรสดำแล้วรัดมากแล้วยาวประมาณเนี้ยก็สวยจริงๆชุดมันแค่รัดอะมันไม่จำเป็นต้องแบบเปิดหมดอะแต่อันนี้คือใส่ให้มันแบบเห็นภาพไปเลยค่ะว่ามันแบบปังแค่ไหนแต่เกรซเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ารีบๆอะไม่รู้จะใส่ชุดอะไรก็ใส่เดรสธรรมดาเนี่ยแหละเพราะมันง่ายสุดถ้ากลัวโป๊ก็อาจจะเอาเสื้อคลุมไปใส่อย่างนี้เนี่ยแล้วก็พับแขนหน่อยมันก็แบบจริงๆก็ควรเอาเสื้อคลุมไปนะบางทีเรานั่งเราอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นนะมันหลีโผล่อะใส่อย่างเงี้ยใส่แบบไหล่ตกๆก็ได้อะ
อ่า
อย่างเงี้ยก็ดูเป็นอีกลุคนึงก็ดูไม่โป๊เกินแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นนิดนึงเห็นไหม แบบไม่ได้ตั้งใจมาโชว์นะ โทรหาเพื่อนค่ะ ไม่ได้กดโทร ฮัลโหลมึงกูเข้าไม่ได้อ่ะรออยู่แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ชายหันมาแบบ
ขอโทษนะฮะเออเดี๋ยวผมพาเข้าไหมครับผม
อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะ
อืม <laughs> กูไปยังไงต่อเนี่ย
นี่อะไรวะมึงไม่เป็นงานเลยอ่ะ
ไม่กูไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้ไงกูตัดภาพเลยอ้าว
ก็ อีสัตว์
มาดื่มโต๊ะผมเลยครับผม เอาจริงถ้ากูเป็นผู้ชายนะช็อตเมื่อกี้มึงกินอ่ะกูไม่อยากกินกับมึงแล้วมึงดูขี้เมาสัสๆอ่ะ
ถ้ากินแบบเมื่อกี้ผู้หันแน่นอน หันหนีเลย
ไม่ก็คือเร่งเครื่องไงเข้าไปปุ๊บเรากึบแรกก่อนเลยแล้วยังไงรู้ไหมไม่ต้องทาบลัชออนค่ะเพราะพอกินไปแล้วอ่ะหน้ามันแดงเลย
โอ้เหรอ
จริง
สมมติตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มเต้นยังไงสมมติผู้ชายยืนอยู่ music
ตึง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 โคตรเก่าเลย
ถ้าเกิดว่ากูก็อย่างนี้เลยตั้งแต่3 ทุ่มอ่ะไม่เราก็ยืนเฉยๆก่อนแบบ
อ๋ออย่างนี้แบบแค่
โยก
แบบโยกอย่างนี้เหรอโยกอย่างนี้เหรอเออ5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่ม5 ทุ่ม
5 ทุ่มเหรอ
อ่ะดื่มไหมครับผม เที่ยงคืนเที่ยงคืน
แล้วผู้ชายมาใกล้ๆ ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบอกผู้หญิงคือไม่อยากได้ผู้อ่ะเราก็เต้นแรงไปเลยเว้ยเพราะเวลาไปเที่ยวอ่ะมันคือการปลดปล่อยนึกออกปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ผู้จริงๆอ่ะไม่ควรเต้นเยอะค่ะเพราะหน้าผมปากเปิกมันไปหมดเลยอ่ะมันดูไม่น่ามันดูไม่งามก็เลือกเอาว่าจะไปปลดปล่อยหรือจะไปเอาผู้เพราะว่าผู้ชายเขาบางทีจัดจ้านเกินอ่ะเขาไม่ได้ชอบนะเขากลัวเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ยผู้ชายกลัวค่ะ <laughs> ก็คือจริงๆอันนี้เข้าผับก็ได้ไปดินเนอร์ก็ได้อะเพราะมันเป็นเดรสอะมันก็ดูแบบเป็นทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับ MakeitGrace EP 1 ก็ช่วยดูด้วยนะอีการมันพูดไว้ถ้าเกิดว่าคนดูไม่เยอะอ่ะมันจะพังรายการของฉันซึ่งมา EP แรกแล้วมันพังเลยอ่ะมันเราไม่ได้ปะวะถ้าเกิดว่าอยากให้สอนอะไรหรือว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะหรืออยากให้ใครเอาใครมาออกช่วยคอมเมนต์นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง MakeitGrace นะคะรายการใหม่ของช่อง 4 Million ค่ะ
ไป